สวัสดีค่ะขวัญใจ Style วันนี้จะพาทุกท่านมาทำฟันนะคะ ที่ทันตแพทย์โมฮันนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าขวัญใจ Style พาไปทำฟันจริงหรือเปล่าตามไปได้เลยค่ะแพทย์โมฮันเรามาทำฟันนะคะเปิดทุกวันเก้าโมงถึงทุ่มหนึ่งนะ นี่เข้ามาแล้วมีพี่เขา คอยต้อนรับอยู่นะคะ นี่ร้าน ทำฟันของขวัญใจ Style นะไม่ธรรมดานะเนี่ย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูอีกนะคะ ว่าเป็นยังไงโอ้ เดี๋ยวเราโอ้โหมีนกยูงสวยเชียว นะคะ นี่ร้านทำฟัน ร้านทำฟันใช่ไหมพ่อกับแม่ เออ ร้านทำฟันจริงๆนะเนี่ย นี่ดูนี่ นี่เพลงโหร้านทำฟันก็ตกบ่อไม่ทำฟันจะไม่ทำฟันไม่ตกบ่อซะก่อน นี่ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ เดินขึ้นไปข้างบน นะนี่ดู เออแปลกจริงขวัญใจ Style ก็ไม่เคยมา อ่ะเดินเดินเดินขึ้น เราเหมือนขึ้นถ้ำเลยนะ บนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำฟันกัน นะหืม เดินดีๆนะ ที่เราทำฟัน นี่ไง นี่คือคลินิกทำฟันจริงๆนะ นี่คลิ